สวัสดีค่ะ จากรูปที่ทุกคนได้เห็นที่เราลงกันไปเนาะ
รูปอะไรอ่ะ
ตุ๊กตาหมีไงตุ๊กตาหมี2ตัวนะคะก็
ใช่
วันนี้เลยได้มา confirm กันนะคะ ว่าเราสองคนกำลังจะมีเรื่องราวดีๆค่ะ
เนอะ
ต่อเลย
ก็เป็นเรื่องราวที่ของชีวิตเราสองคนนะครับ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่งข้อความมันเข้ามานะคะ เป็นกำลังใจให้กันเสมอ แล้วก็รักและติดตามกันมาโดยตลอดด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งจริงๆตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในขั้นของการเตรียมงาน การวางแผนสิ่งต่างๆนะคะก็ตอนนี้วันที่เราดูกันไว้ของทั้งสองครอบครัวเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
ก็จะเป็นช่วง 10 มิถุนายนนะคะ
ใช่ใช่
ที่จะเป็นแบบ ในครอบครัวกันก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใน reception ที่จะมีงาน
ในงานเลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวขอดูตามความเหมาะสมในช่วงสถานการณ์กันอีกทีหนึ่งว่ามันจะช่วงไหนดีอะไรเงี้ยแต่ว่าคิดว่าไงก็คงมีแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็ฝากติดตามกันนะคะ แล้วก็เผื่อใครมีคำถามอะไรอะไรเงี้ย
<laughs> ส่งมาได้เลยคำถามแล้วเดี๋ยวเราจะพยายามตอบกันนะฮะ
ใช่ค่ะ